สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้นำเสนอต้มจืดลูกชิ้นปลา เครื่องปรุงก็ดูไปพร้อมๆกันกับเราเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง น้ำซุปไก่ ลูกชิ้นปลา ผักกาดขาว แครอท ต้นหอม ผักชี กระเทียม ตำกับรากผักชี เกลือป่น ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส หลังจากนั้นเราก็ไปเริ่มทำต้มกันเลยนะคะ เอาน้ำใส่พอน้ำเดือดก็ ช่วงต้มน้ำนี่เราจะใส่ไก่ไปทำเป็นน้ำซุปด้วยนะคะ พอน้ำเดือดเราก็จะใส่กระเทียมกับรากผักชีที่เราตำไว้เพื่อให้น้ำซุปหอมนะ วันนี้ไดไอซ์มากเหลือเกิน มองไม่เห็นอาหารเลย แล้วก็ใส่เกลือ ก็คือเราใส่เครื่องปรุงรสนี่ไปพร้อมๆกันกับน้ำต้มสุก แล้วก็ใส่แครอท ใส่แครอทนี่ก็ใส่ไปพร้อมกับเครื่องปรุงรสเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้น้ำซุปหวานมากๆ ก็เพราะแครอทเนี่ย แต่ของเรานี่อาหารทุกจานไม่ได้ใส่ชูรสนะคะ หลังจากเดือดได้ที่ก็จะใส่ผักกาดขาวก็ต้มไว้อีกพักหนึ่งก็ต้มไปเรื่อยๆอีกสักพักหนึ่งนะคะ รอให้ผักสลดตัวก่อน ไม่ต้องรอให้เปื่อยนะคะ เพราะว่าผักกาดขาวเขาจะเปื่อยง่าย นี่ค่ะ เราน้ำซุปเราก็มีไก่ที่เป็นตัวทำให้น้ำซุปหวานนะคะ ของเราเป็นน้ำซุปไก่นะคะ ไก่จริงๆเลยนะคะ ไม่ใช่ก้อนซุปนะคะ นี่ก็ใส่ลูกชิ้นปลา น้ำเดือดมากๆนะคะ แล้วก็ใส่ลูกชิ้นปลาลงไปเลย แล้วก็คนให้เข้ากันขลุกขลิกนะ ให้ลูกชิ้นปลาลงไปในน้ำร้อนๆให้ทั่วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าจะได้มาทำคอนเทนต์ใหม่ๆ คลิปดีๆ มาเสิร์ฟให้ทุกคนได้รับชมอีกนะคะแล้วก็ต้มสักพักหนึ่งนะคะ ปกติแล้วลูกชิ้นปลาเขาจะคาว หลังจากนั้นก็ใส่ต้นหอมผักชี คือใส่ที่หลังสุดเลยนะคะ เพราะว่าต้นหอมผักชีก็คือใส่ปุ๊บก็คือต้องยกขึ้นแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้ว หอมกรุ่นพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ก็ออกมาประมาณนี้นะคะ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ นี่เลยค่ะ ประมาณนี้เลย น่ารับประทานแล้วนะ ดูนะคะ ก็ทำง่ายๆนะคะ ทำทานกันเองได้ที่บ้านเลย บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่